สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะ ก็เช่นเคยนะครับพี่น้องนะ โอ้ งวดนี้นะครับ สูตรผีบ้านะฮะทุกท่านเนาะ มาช้าไปหน่อยนะครับพี่น้อง มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ตามต่อนะครับพี่น้อง FC ในสูตรผีบ้านะครับทุกท่านเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับวันที่2นะครับ นี่นะครับพี่น้อง วันที่ 2 พฤษภาคมนะ 67 นะครับพี่น้อง สูตรผีบ้าเราเข้านะครับหลักหน่วยนะครับทุกท่านเนาะ หลักหน่วยก็คือเลข 6 นะครับ ในงวดนี้นะครับพี่น้องวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะครับ สูตรผีบ้านะครับพี่น้อง นี่ย้ำนะครับทุกท่านเนาะ เป็นสูตรผีบ้านะครับทุกท่านเนาะ ถ้าไม่เข้าก็ด่าผีบ้าได้เลยนะครับ เพราะว่าผีบ้าเป็นคนคำนวณนะครับทุกท่านเนาะ <coughs> อ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ บนนะออก 116 นะครับทุกท่าน หวยวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ มันออกวันพฤหัสนะครับทุกท่าน ก็บวก 4 นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกทีนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกท่าน <coughs> ก็เป็นแค่สูตรคำนวณเฉยๆนะครับทุกท่าน เป็นแค่สูตรคำนวณเนาะ ไม่สนับสนุนให้ใครก็ตามนะฮะเล่นการพนันนะครับ ก็อยากเป็นเศรษฐีนะฮะก็สนับสนุนนะครับลอตเตอรี่เนาะ ซื้อลอตเตอรี่นะ FC ถูกรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่สนับสนุนเล่นหวยใต้ดินนะครับทุกท่านเนาะก็อ่ะสูตรหลักหน่วยนะครับทุกท่านสูตรผีบ้านะครับผมก็นี่นะครับทุกท่านเนาะ6บวก4นะก็ได้0นะครับ 0บวก4ก็ได้4นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12นะครับเอาแค่เลขท้ายนะฮะ FC เนาะ2บวก4เป็น6นะครับ6บวก4เป็น0มันตรงกันกับเลข0ตัวนี้เนาะก็ตัดไปนะครับแค่5ตัวนะครับสูตรหลักหน่วย เนาะพี่น้องทุกท่าน นี่นะฮะ <coughs> ก็ สูตรยะหนิงนะครับก็ไม่รู้ว่า แกทำหรือเปล่า นะครับทุกท่าน อันนี้เป็นสูตรผีบ้า นะครับ คอหวยนะครับก็ ใครที่มองหาตัวเลขนะฮะ FC เนาะนะก็ มาดูสูตรผีบ้า ได้เลยนะครับ นี่ ส่วน หลัก10นะครับผมหลัก10งวดนี้นะครับ หลัก10งวดนี้มาได้ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลัก10ได้เลข7เหมือนเดิม นะครับผม FC ทุกท่าน ก็จับคู่กันเลยครับผม นี่ครับ นี่70 74 78 72 76นะครับพี่น้องทุกท่าน 70 74 78 72 76นะครับ เด่นนะฮะตัวเด่น นะครับทุกท่าน ตัวเด่นใน งวดนี้นะฮะ โอ้ หมึกก็ไม่ออกเนาะ เด่น นะครับผมเด่นคือ74นะครับ นี่ตัวเด่นนะฮะสูตรนี้นะครับทุกท่านนะ FC อาจจะสงสัยนะครับว่าได้มา จากไหนนะครับ7มาจากไหนหลัก10 7มาจากไหน นะครับ หลักหน่วยมาจากไหนนะครับหลักหน่วยก็เผยแล้วนะฮะ ก็ มันเป็นสูตรใครสูตรมันนะ FC เนาะ มันไม่ตายตัวนะครับทุกท่าน ส่วนหลัก10นั้นนะครับมันเผยไม่ได้นะครับทุกท่านเนาะ มันเผยไม่ได้นะฮะ FC ทุกท่าน <coughs> นี่เนาะทุกท่าน โอ้ก็เป็นหวัดนะฮะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับในการบรรยายคลิปนะฮะ เนาะ ใครที่มองหา นะครับ ก็ตามนี้ได้เลย นะครับทุกท่าน สูตรผีบ้านะฮะ FC เนาะถ้าไม่เข้าไม่เข้านะฮะอยากจะด่าก็ด่าผีบ้า นะครับ เราไม่ว่ากัน นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ ตามนี้นะฮะส่วน หวยลาว นะครับทุกท่านย่าหนิงก็ ไม่รู้ว่ายังไงเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับผม ก็ไม่สบายอยู่นะครับทุกท่านเนาะ <coughs> ก็ไม่ได้เข้าไปหาทางย่าหนิงนะฮะไม่รู้ว่าแม่มาต่อยเข้าไปหรือเปล่า นะครับทุกท่าน นะทั้งบนทั้งล่างนะฮะพี่น้องนะ ใครชอบบน ก็ซื้อบนนะใครชอบล่าง ก็ซื้อล่าง นะครับ เรา ไม่ว่ากันนะเพราะมันเป็นสูตรไม่ตายตัว นะครับผม นี่ <coughs> FC ยังไงล่ะนะ อาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมนะสูตรผีบ้านะมาช้าจังนะครับก็เพิ่งมานะครับทุกท่านเนาะเพิ่งได้นะฮะ <laughs> โอเคครับเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ